สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชี้ตัววันนี้ตำรวจจับชาวประมงเรียกเงินห้าล้านตำรวจฮึ่มผิดจริงฟันไม่เลี้ยงจากกรณีชาวบ้านชุมชนบ้านสำโรงหมู่ที่สี่ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่าสองร้อยคนฮือล้อมรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ของกลุ่มชายสามคนอ้างตัวเป็นตำรวจหลังมาจับกุมนายอรุชาบินมูซาอายุสี่สิบหกปีพ่อค้ารับซื้อลูกหอยแครงจากชาวประมงพื้นบ้านและเรียกรับเงินกว่าห้าล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบพฤษภาคมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสสพแปดเขาจับกุมชาวประมงพื้นบ้านและเรียกเงินเป็นการแลกเปลี่ยนกับที่ไม่ต้องดำเนินคดีนั้นได้รับรายงานจากภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามนายอนุชาบินมูซามาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสามรายในความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งในวันนี้ผู้เสียหายพร้อมพยานจะเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนและยืนยันตัวผู้ต้องหาโดยพลตำรวจตรีถากุลเนตรพุกนะผบก.ภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีคำสั่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายประเด็นข้อสงสัยให้ความกระจ่างกับสังคมและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายตลอดจนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายรองโฆษกตำรวจกล่าวต่อว่าในเรื่องนี้ดำเนินการทั้งหมดสองส่วนคือส่วนของการดำเนินการทางวินัยซึ่งมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนในข้อเท็จจริงและหากมีความผิดชัดแจ้งก็จะดำเนินการพิจารณาลงโทษตามวินัยหรือมีคำสั่งให้ออกจากราชการในส่วนของการดำเนินการทางอาญาซึ่งผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นยังอยู่ระหว่างสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานตามฐานความผิดที่กล่าวหาและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งหากมีความคืบหน้าประการใดจะแจ้งให้ทราบต่อไปสำหรับในเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรกำชับความประพฤติวินัยและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดอยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบแยกแยะตำรวจดีตำรวจที่ไม่ดีซึ่งในส่วนตำรวจที่ไม่ดีนั้นก็จะมีการดำเนินการลงโทษทางวินัยและดำเนินการทางคดีอย่างเด็ดขาดอยู่แล้วเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและให้เสียขวัญกำลังใจตำรวจที่ประพฤติดีปฏิบัติดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ